Auto Adventure สิบสอง ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรากับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้กับ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รถกระบะสายแกร่งที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีหรือระบบความปลอดภัยสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนและให้ความคุ้มค่าทุกการใช้งาน ต้องไม่พลาดคลิปนี้ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการดีไซน์ใหม่หมดจดโดยเน้นภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมลวดลายแบบรังผึ้งเสริมด้วยกรอบโครเมียมที่ดูดุดัน ไฟหน้ามาในรูปแบบ แอล อี ดี เต็มระบบพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ Daytime Running Light ที่ปรับรูปลักษณ์ให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ให้มีความสูงมากขึ้นเพื่อเพิ่มมุมปะทะและเหมาะกับการลุยเส้นทางทุรกันดารด้านข้างของรถมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่และโป่งล้อที่ออกแบบใหม่เน้นความบึกบึน พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่มีการปรับลวดลายให้มีความสปอร์ตยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงในการตกแต่งและให้สัมผัสที่พรีเมียม มาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางแบบเรียลไทม์ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ และเบาะนั่งหุ้มหนังที่สามารถปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า ด้านขุมพลัง Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มีทางเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์ไฮบริด โดยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดส่งกำลังสู่ล้อทั้ง สี่ ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ส่วนรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า โดยเน้นความประหยัดเชื้อเพลิงและการปล่อยคาร์บอนต่ำในขณะที่ยังคงความแรงในการลากจูงหรือบรรทุก ช่วงล่างของ Hilux สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยใช้ระบบช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และช่วงล่างหลังแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพที่ได้รับการปรับจูนเพื่อให้การเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี ระบบพวงมาลัย Power ไฟฟ้าถูกปรับตั้งให้ตอบสนองแม่นยำทั้งในเมืองและนอกเมือง ให้ความมั่นใจในทุก การควบคุม ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ไม่ยอมแพ้ใครมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเสริมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบป้องกันการพลิกคว่ำเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกเส้นทาง Hilux สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นระบบเปิดประตูอัจฉริยะระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน ระบบชาร์จไร้สายกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและหลังพร้อมฟังก์ชันแชร์ผ่านแอป ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่ทำงานร่วมกับเบรกมือไฟฟ้า การออกแบบตัวถังของไฮลักซ์ใหม่ยังคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้การขับขี่ที่เงียบและประหยัดน้ำมัน โดยมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศต่ำลงจากรุ่นก่อน ซึ่งช่วยให้สามารถวิ่งทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการเสริมโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงมากขึ้นเพื่อต้านแรงบิดจากการบรรทุกหนักและการลุยทางขรุขระ สำหรับรุ่นที่วางจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก จะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่น Entry แบบขับเคลื่อน สอง ล้อธรรมดาไปจนถึงรุ่น จี อาร์ Sport แบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมช่วงล่างพิเศษ โดยราคาเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท โดยขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือกใช้ ในเรื่องความบันเทิงและการเชื่อมต่อไฮลักซ์ใหม่ยังให้ระบบเสียงคุณภาพจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพงรอบคันที่ให้เสียงคมชัด ระบบเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี สำหรับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบไฟส่องสว่างภายในแบบเลดปรับได้หลายโทนสีและระบบ Ambient Light ที่เพิ่มความหรูหราให้ห้องโดยสารในเวลากลางคืน ด้านการใช้งาน Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกระบะท้ายที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมพื้นกระบะเคลือบสารกันรอยขีดข่วน ช่องจ่ายไฟแบบ เอ ซี และ ดี ซี สำหรับการใช้งานในกิจกรรมกลางแจ้ง ราวหลังคาและบันไดข้างที่ออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งหลังคาแบบฮาร์ดท็อปหรือกล่องเครื่องมือเพิ่มเติมได้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในงานเชิงพาณิชย์ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร หก และยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่กำลังพัฒนาเพื่ออนาคตพร้อมระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยลดการใช้น้ำมันในขณะรถติด และการใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในกระบวนการผลิต เมื่อมองโดยรวม Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยแบบครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะสำหรับงานบรรทุก ลุยป่าขับในเมือง หรือท่องเที่ยวในวันหยุดโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสมรรถนะหรือความสะดวกสบาย ถ้าคุณเป็นอีกคนที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจที่ไว้ใจได้ทุกสถานการณ์ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ รวมถึงเทคนิคการดูแลรถและข่าวสารแวดวงยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure สิบสอง เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า